คุณผู้ชมคนไหนนะครับที่ใช้เครือข่าย ทรูมูฟ นะครับ ต้องการจะยืมเงินนะครับผมเพื่อที่จะมาใช้เป็นค่าโทรค่าเน็ตได้ก่อนนะครับผม ผมมีวิธีให้นะครับผมสำหรับเครือข่าย True นะครับ ต้องการจะยืมเงิน True 40 บาทนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผู้ที่ใช้เบอร์ True แบบเติมเงินสามารถยืมเงิน True 40 บาทได้ง่ายๆนะครับ โดยกดรหัสนะครับผมดอกจันนะครับ937 ดอกจัน แล้วก็ตามด้วยจำนวนเงินนะครับ 40 บาท แล้วก็สี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็โทรออก จากนั้นนะครับ ระบบจะส่ง SMS ยืนยันการทำรายการให้นะครับผม จ่ายคืนเมื่อเติมเงินนะครับ ค่าธรรมเนียมจะอยู่ที่ 5 บาท เช่น คุณผู้ชมยืมไป 40 บาท ถูกไหมครับ คราวนี้คุณผู้ชมเติมเงินไป 50 บาท คุณผู้ชมจะโดนหักไป 45 บาท เพราะว่ามีค่าธรรมเนียม 5 บาทนะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้ายืมเงิน True 40 บาทไม่ได้ทำไงนะครับ ถ้ากรณีนี้เกิดขึ้นมานะครับ ในการยืมเงิน True 40 บาทนะครับ มีข้อแม้ในรอบ 60 วันจะต้องมีการเติมเงินมาแล้วอย่างน้อยนะครับ 2 ครั้ง แล้วเคยเติมเงินมาแล้วรวมกันนะครับ 100 บาทนะครับ อีกอย่างคือต้องมีการเติมเงินมาในระบบใน 30 วันมาเกิน 20 บาทด้วยนะครับ ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมที่ใช้เบอร์ True นะครับ ต้องผ่านกฎตรงนี้อยู่แล้วนะครับ อันนี้คือข้อกำหนดนะครับที่ จะยืมได้นะครับ วิธีการเช็คคุณสมบัตินะครับ ไม่ยากเลยครับ คือกดนะครับ ดอกจัน 937 สี่เหลี่ยมโทรออกครับ นะครับ อันนี้คือการเช็คนะครับว่าเราผ่านไหม ต่อมาครับ ให้เพื่อนโทรกลับนะครับ อันนี้คือสามารถทำได้เหมือนกันนะครับ เหมือนว่าถ้าเรา ตอนนั้นตังในโทรศัพท์หมดพอดีนะครับ แล้วเราก็ยังไม่ได้เติมนะครับ เราสามารถกดนะครับ ดอกจัน 911 ดอกจัน แล้วก็เบอร์เพื่อนนะครับ 10 หลัก แล้วก็สี่เหลี่ยม แล้วก็ กดโทรออกนะครับ เขาก็จะส่งฟรีนะครับ ให้เพื่อนโทรกลับมาที่เบอร์เรานะครับ อันนี้คือเหตุฉุกเฉินนะครับ ผมก็เคยเป็นนะครับ คือเงินหมดพอดีตรงนั้นแล้วไม่มีเน็ตด้วยนะครับ ผมก็เลยใช้วิธีนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีง่ายๆนะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งนะครับ การยืมเงิน ทรูมูฟ นะครับ ยอดแต่ละยอดนะครับ นี่ครับ นี่คือยอดทั้งหมดนะครับ ก็ลองดูนะครับ จะมีบอกค่าธรรมเนียมด้วยครับ ยืมเงินกี่บาท เช่นยืม True 5 บาทนะครับ ก็เหมือนกันนะครับ ก็คือแค่ใส่จำนวนเงินต่อดอกจันนะครับ แล้วเราก็ตามด้วยสี่เหลี่ยมโทรออกนะครับ เขาจะบอกค่าธรรมเนียมนะครับ ก็คือ 5 บาทนะครับค่าธรรมเนียมจะ 1 บาท 10 บาทก็ 2 บาท อะไรแบบนี้ 20 บาทก็ 2 บาทนะครับ ให้คุณผู้ชมดูตามลิสต์นี้นะครับ โอเค ก็อันนี้ก็มาบอกนะครับผมวิธีการยืมเงินนะครับสำหรับคุณผู้ชมคนไหนที่ใช้เครือข่าย ทรูมูฟ นะครับ แล้วคือต้องการฉุกเฉินจริงๆนะครับ แล้วยังไม่ได้เติมเนาะก็เอาวิธีนี้ไปใช้ได้นะครับ ถ้ายอมรับเงื่อนไขได้แล้วก็ค่าธรรมเนียมโอเคนะครับ ไม่แพงมากเท่าไหร่ก็ อันนี้อาจจะช่วยได้เยอะเลยสำหรับคุณผู้ชมคนไหนไม่มีเน็ตนะครับ แล้วเหตุฉุกเฉินจริงๆ อยากจะเติมเงินแต่เติมไม่ได้อะไรแบบนี้ครับ เอาวิธีการยืมเงินไปก่อนนะครับ โอเคครับวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้ครับ ถ้าคุณผู้ชมเห็นว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆแบบนี้นะครับ ส่วนคลิปวิดีโอหน้านะครับ ผมจะมาสอนอะไรก็รอติดตามชมกันได้ ส่วนคลิปวิดีโอนี้ สวัสดีครับ